โอ้ยโอ้ย
บัวขาวเล่นแรงแล้วครับเล่นแรงเล่นแรงเรียบร้อยครับ
Безраздельная. На деле, похоже, не очень-то. И без клинча.
สวัสดีฮะท่านผู้ชม นี่เป็นการพบกันระหว่างบัวขาวกับดาซาร์นะฮะนี่ไม่ใช่แค่มวยนะครับนี่คือสงครามนะครับกลางเวทีฮะนี่ฮะมาดูเกมการชกยกที่หนึ่งครับคู่นี้ชกกัน3ยกนะฮะท่านผู้ชมมา นี่ฮะดาซาร์เป็นฝ่ายเดินขยับเดินเข้าหาบัวขาวนะครับ มานี่ฮะบัวขาวแทกซ้ายถีบซ้ายมาดาซาร์เตะขวาครับโอ้โหมา การเหลือเกินครับมานี่ฮะ นักมวยรัสเซียนะครับดาซาร์ตีครับจอมฮาวจากรัสเซียฮะ อยากเจอกับบัวขาว วันนี้ได้เจอแล้วครับมา แท็กซ้ายครับยกแรกฮะเขี่ยขานะบัวขาว ดาซาร์ออกหมัดครับมาหมัดชุดฮะมา บัวขาวยังไม่ออกอะไรนะครับ ขยับเตะสาดแข้งขวาไปที่เหนือ หน้าขาของดาซาร์นะฮะบัวขาวเตะซ้ายขึ้นไปเทียบบัวขาวคืนด้วยหมัดครับมา โอ้โหมาฮะ งานนี้ก็ มันแน่นอนฮะมา จังหวะจะออกแข้งขยับครับแท็กซ้ายครับบัวขาว ยับซ้ายออกไปนะฮะดาซาร์แท็กซ้ายออกมาครับ นี่ครับถีบโอ้โหถีบครับมา บัวขาวฮะ โยนเข่าซ้ายไม่ถึงครับจังหวะนี้ครับถีบออกไปครับมา ดาซานี่หลักแกต่อยครับโอ้ยแม่คมไปต่อยท้องบัวขาวนะมาบัวขาวเตะคืนในแข้งขวาฮะ มา นี่ก็แทกซ้ายเหมือนกันครับมาสิครับเตะซ้ายขึ้นไปครับบัวขาวโอ้สวยฮะมาแต่ซ้ายคืนด้วยหมัดครับเข้ากับหมัดครับมาโยนเข่าซ้ายครับบัวขาวโอ้โห เอาสิครับ หมัดกับเข่าอันไหนจะแข็งกว่ากัน มา เตะซ้ายหนึ่งทีครับบัวขาวโอ้โหทีครับโอ้ยเอาทีโอ้ยโยนเข่าซ้ายครับโอ้โหท่านผู้ชมมา ต้องแบบนี้ฮะหมดมา นี่ฮะโดนกระจับนะครับยังไม่หมดยกนะมาเตะซ้ายขึ้นไปครับบัวขาวทีอีกทีครับโอ้ย ต้องแบบนี้ฮะ เบอร์มวยไทยต้นๆของเมืองไทยครับบัวขาวเป็นช้างเมฆครับมา จะว่าออกหมัดคล่อมไปหน่อยนะฮะมา นี่ครับจอมห้าวจากรัสเซียจอมแข็งจอมแก่งนะครับวันนี้เจอบัวขาวจะเป็นยังไงฮะ มาเตะซ้ายครับบัวขาวสวยฮะถีบออกไปครับ มาแทกซ้ายโอ้ยโยนแข้งขวาบัวขาวสาดคืนด้วยแข้งขวาเหมือนกันฮะมาโอ้ยแข้งซ้ายไปแข้งบัวนี่ครับถีบโอ้โหจังหวะถีบครับ จังหวะถีบอย่างนี้ไปถีบล้มทั้งยืนมาหลายคนนะครับบัวขาว มา ถีบได้สวยนะฮะบัวขาว
Средний уровень удар.
แทกซ้ายออกไปครับแม่ดาซาร์คืนด้วยหมัดขวาฮะ โอ้ยโยนแข้งซ้ายมาดาซาร์คืนแข้งขวาบัวขาวคืนแข้งซ้ายหลุดครับดอกนี้ไม่ถึงฮะ มา เจ้าตัวเอาปากแล้วฮะ เตะคือโอ้ยแข้งซ้ายท่านผู้ชมจิ้มขวาครับโอ้ยเตะซ้ายโอ้ยพาการคอครับโอ้โห มา นี่ฮะ มีการคอให้เห็นกันแล้วนะครับมา
В конце концов,
ดาซาร์ขยับเข้าหาครับตอนนี้ครับหัวร้อนมาแล้วครับมา
свою судьбу мы в состоянии корректировать.
โดนก้านคอไปหน่อยเดียวหัวร้อนครับขยับก็หาต่อยซ้ายเข้าไป ครับดาซาร์
Я, может быть, в какой-то степени фаталист, но не на все 100%, это точно.
คืนด้วยแข้ง ด้วยหมัดขวาครับบัวขาวเตะซ้ายขึ้นหนึ่งทีถีบออก
От нас с вами тоже многое зависит.
ไปครับ ดาซาร์ ไม่สนใจครับไม่สนโลกครับเดินเข้าหาครับตอนนี้ครับเตะ ซ้ายบัวขาว
И какой бы ни был талантливый, именитый, титулованный, опасный соперник у вас,
สวยครับโยนเข่าซ้ายแม่ดาซาร์อัปคัดซ้ายขวา ขึ้นมานะมา
все равно можно с ним сражаться, все равно он живой человек,
จังหวะ ต่อยขวาเตะซ้ายครับสวยครับเตะ ซ้ายบัวขาวสวยครับได้ถีบออกมาไม่ถึงครับตรงนี้ครับ
допускает ошибки и
โอ้โห ดึงออกมาครับมาจังหวะนี้จะดึงเขา
не стал,
เสียหลักนะบัวขาวหมดยกที่หนึ่งครับมาต่อ
бы
นี่ฮะ
почти уронил, но не стал дожимать.
ภาพจังหวะช้าๆครับคืน แข้งซ้ายดูดาซาร์ต่อยฮะ โอ้ยแค่จิ้มลำตัวนะฮะเตะโอ้ยแข้งนี้ครับทำให้ดาซาร์หัวร้อนนะฮะมา นี่ฮะ คู่นี้ชกกัน3ยกนะครับท่านผู้ชม บอกแล้วครับนี่ไม่ใช่แค่นะครับ ไม่ใช่มวยนะครับมันคือ สงครามกลางเวทีครับท่านผู้ชมมา นี่ฮะ เกมการชกยกที่2เริ่มครับ มาฮะ ดาซาร์จะหัวร้อนอีกหรือไม่ ตอนนี้ฮะเดินเข้าหาแยบซ้ายออกไปครับดาซาร์แยบซ้ายหนึ่งทีครับ แยบซ้ายโดนบัวขาวกระแทกคืนออกมาฮะมา นี่ฮะเตะแข้งซ้ายขึ้นไปโอ้ยสวยฮะมาเตะแข้งซ้ายโอ้โห2ดอกครับมาจังหวะบัวขาวเตะซ้ายสวยฮะเตะขวาโอ้โหจังหวะนี้เตะรวบล้มทั้งยืนฮะท่านผู้ชมมาดาซาร์ไม่สนครับลุกขึ้นมาครับ เอาอะไรติดมาด้วยโอ้โห ไม่ครับ ติ๊กเกอร์หรือเปล่าครับมาต่อฮะไม่สนเดินเข้าหาตอนนี้ครับ เจ็บไปหมดแล้วครับรู้สึกจากจะเอาคืนมาครับเตะซ้ายครับบัวขาวโอ้โห จะเดินตอกย้ำหรือว่าฝั่งย้ำครับมา เตะซ้ายอีกแล้วโอ้โหบัวขาวสวยครับเจ้าคืนน้ำหมัดครับดาซาร์นี่ครับต่อยขวาเตะซ้ายครับบัวขาวโอ้โหจังหวะนี้ฮะนี่ฮะออกเป็นชุดนะครับ โอ้ทีบตรงกระจับครับท่านผู้ชมมา ขอโทษขอโพยนะครับจังหวะคลาบลูกคลาบดอกนะฮะ มา โยนเข่าซ้ายครับโอ้โห สวยฮะ โอ้ยจิ้มหมัดซ้ายครับมา ก้มลงไปต่อยนะระวังบัวขาวเตะเสยขึ้นมาครับมาสวยครับบัวขาวทีครับมา เตะซ้ายถึงทีโอ้โหถีบออกฮะดาซาร์เดินเข้าหาครับไม่สนโลกครับมาหัวร้อนครับตอนนี้ หัวร้อนหมดแล้วครับเอามา ต่อยได้ยังครับ โอ้โห หมัดแกน่ากลัวนะครับของดาซาร์ บัวขาวไม่ยอมให้เข้าใกล้ระยะหมัดแน่นอนครับดูครับแยบออกกระแทกออกถีบออกอย่างเดียวฮะ แยกครับ มา กลางเวทีฮะมาถีบออกครับสวยครับว่าหนึ่งจังหวะเข้ามาต่อยครับเตะซ้ายคืนครับบัวขาวโอ้โห มาติดแขนถ้าไม่ติดแขนรอบแก้มมาแล้วครับโหนกแก้มอูดึงจังหวะนี้มา โอ้โหดึงเสียเหลี่ยมเลยครับมา เกมมันชกยกที่2อยู่นะฮะ ดาซาเดินเข้าหาโดนแข้งซ้ายครับอุ้ยอัปคัดซ้ายขวาขึ้นไปไม่โดนถีบออกครับบัวขาวสวยฮะมา นี่ฮะ เดินเข้ามาครับดาซาร์เดินเข้ามาหาแข้งบัวขาวเตะซ้ายเตะขวาครับมาถีบออกมาบัวขาวจังหวะจิ้มโอ้โหออกเป็นชุดครับผู้ชมมาดาซาร์คิดอะไรไม่ออกครับโอ้ยโยนเข้าซ้ายครับโอ้โหคิดอะไรไม่ออกครับตอนนี้โอ้โห ตื้อไปหมดแล้วครับคิดอะไรไม่ออกมาบัวขาวชิงออกอาวุธก่อนนะครับนี่ฮะสวยฮะโอ้โห จังหวะดึงไม่ได้ครับกรรมการเตือนนะฮะโอ้โหจังหวะโดนมาซ้ายเข้ามา ยิ้มครับบัวขาวยิ้มมาตีเข้าขวาคืนครับนี่แน่ฮะมา จะมาจิ้มฟรีๆได้ไงครับ ก็คืนบ้างนะเตะขวาโอ้โหดอกนี้ครับโอ้โหยืนกันเตะฟุตบอลฮะท่านผู้ชมมา ดูจังหวะยืนเสียบเข่าขวาครับโอ้โหบัวขาว มันโหดจริงๆฮะโอ้โห ออกอาวุธได้หนักแน่นจริงๆฮะนี่ครับถีบครับอย่าให้คิดมากครับโยนเข่าขวาสวยฮะ อย่าให้ปล่อยเขาได้คิดครับสกัดไว้ก่อนครับนี่ครับถีบสวยฮะนี่ครับจุกจิกไว้ครับโอ้ยจังหวะออกหมัดแกน่ากลัวนะฮะ บัวขาว มา เหยียบซ้ายเหยียบขวานะฮะ เดินเข้าหาครับสาดแข้งขวานี่ครับสองแข้งครับเบิ้ลแข้งตีเข้าขวาหนึ่งทีครับบัวขาวโอ้โหบาซาต่อยไม่ถึงครับตอนนี้ฮะโอ้โห มา ยืนเป็นกระสอบทรายให้บัวขาวเตะนะครับตอนนี้ มา จังหวะโอ้จังหวะต่อยก็ต่อยหาเป้าไม่เจอนะครับคุณผู้ชม มาต่อเกมกันชกยกที่3ยกสุดท้ายฮะ กูนี้ชกกัน3ยกนะครับ บัวขาวกับดาซาร์นักมวยจากประเทศรัสเซียครับจอมห้าวตัวนี้ครับเตะขวาครับบัวขาวสวยฮะโอ้ตีโยนเข่าขวาครับดาซาร์คืนนี้มาเตะนี่ฮะเตะรวมหมัดไปเลยนะบัวขาวมา โหดจริงๆฮะกินอะไรมาครับบัวขาวอุ้ยนี่ฮะ โยนเข้าโอ้ยพลิกออกมาครับ มาแยกกันเองครับกรรมการไม่ต้องฮะมา ใจลอยครับดาซาร์ต่อยอุ้ยต่อยซ้ายถึงนะฮะเตะขวาคืนครับบัวขาวมา โอ้โห แกเดินครับโอ้ยแกเดินไวด้วยนะครับ จะต้อนบัวขาวให้อยู่ครับตอนนี้โอ้โหไม่รู้ใครต้อนใครครับ มาหาจังหวะเดิน บัวขาวรอจังหวะ2อยู่แล้วครับเตะขวาอีกแล้วโอ้โห มา ออกอาวุธนี่ครับโยนเข้าขวาครับไม่ต้องจับครับท่านผู้ชมต่อยขวาขึ้นครับบัวขาวโอ้โห มาดาซาร์บี้เข้ามาฮะบี้เข้ามาครับหาแข้งครับเตะอู้นี่ครับแข้งพาดหน้าครับโอ้โห มาพาดหน้าไปแล้วครับโอ้โห กะเล่นก้านคอนะครับบัวขาว นี่ฮะ ก่อนแล้วครับมาเก็บอาวุธก่อนฮะ ไม่ต้องให้หายใจกันเลยไหมดี <laughs> ดาซาร์ครับเดินฮะโอ้โห จังหวะบี้เข้าหาบัวขาวครับนี่บัวขาวต่อยขวาคืนนี่แน่ครับไม่เดินดีนะครับเจ้าพ่อคุณมา เดินดี กะจะ บี้บัวขาวให้อยู่นะครับนี่ครับบัวขาวดักต่อยเตะขวาให้หนึ่งทีโอ้โหออกเป็นชุดครับผู้ชมต่อยซ้ายไม่ถึงครับดาซาร์โอ้ยหัวร้อนหมดแล้วครับตอนนี้ทำอะไรบัวขาวไม่ได้นะฮะ โอ้โหแกหาเป้าไม่โอ้ยโดนเข่าดอกนี้สวยฮะโยนเข่าขวามา ไม่ต้องจับเลยนะครับมาบัวขาว มานี่ฮะดาซาทำอะไรไม่ได้จริงๆฮะท่านผู้ชม หาเป้าไม่เจอนะครับ จุกจิกครับบัวขาวแม่ไฟนี้ต่อย
Тогда и соперника можно
มากรรมการเตือนฮะ
сломать.
จะอย่ากอดบ่อยนะว่างั้นมาไม่กอดก็ได้ครับเอาแข้งไปกินครับเตะขวาบัวขาวนี่ครับเตะพัน ห้าหนึ่งทีครับโอ้โห
Ой-ой-ой, немножко зазевался, засиделся.
ดาซาร์หาต่อยครับต่อยไม่ถึงต่อยไม่โดนนะครับท่านผู้ชม
И прилетела нога.
มา
Птичка хай-кик.
บัวขาวนี่ครับนี่ครับเตะแข้งซ้ายคืนไปครับมาอู้จังหวะประ
Вот лоу-кик сейчас почему-то забыл
คาซ้ายน่ากลัวฮะ มา บัวขาวเห็นหมดแล้วครับเก็บอาวุธครับตอนนี้ครับรักตัวห่วงตัวสงวนตัวแล้วครับยกสุดท้ายนะครับมาโยนเข่าซ้ายนี่แน่ครับไปกินโอ้โห
Джабар.
โอ้โหโหด จริงๆครับบัวขาว
Просился хороший лоу-кик, но
มา จังหวะรวบตี
нацелен на голову и сконцентрирован на
มาใหม่ตีครับดอกนี้ฮะมา นี่ครับโยนเข่าขวา ถึงทีครับโอ้โห
работе рук Аскеров сейчас.
มา ดาซาคิดอะไรไม่ออกครับตอนนี้ เดินอย่างเดียวครับเดินไว้ก่อนฮะ เดินไปหาบัวขาวไว้ก่อนครับโอ้โหแต่ไม่ทำอะไรนะฮะท่านผู้ชม ดูฮะ บัวขาวแย่งออกอาวุธก่อนนะครับต่อยโอ้ต่อยมาโอ้น่ากลัวครับมาจังหวะนี้ตีคืนครับบัวขาวโอ้โห
Молодчина! Не ожидал Буакав, конечно, вот такого
มา สำเพ็งจะไหมนะครับบัวขาว
сюрприза.
นี่ครับแม่กะรวบให้ล่วงครับไม่ล่วงครับ มาสวยครับคู่นี้ชกกัน3 ยกครับท่านผู้ชมนี่ครับดูภาพช้าฮะ
И кто же у нас
ไปยังนี่ครับโอ้ย
одержал победу?
ตีนพาดหน้า นี่ครับของดาซาครับโอ้โยนแข้งตีครับเขาโอ้โห
Будут решать судьи.
สุดสวยครับ มา นี่ครับมาดูผลการตัดสินนะฮะ ไม่น่าจะพลาดนะครับบัวขาวสมัยนั้นนี่โคตรฟิตครับบอกเลยใครใครก็ขวางแกไม่อยู่นะครับสมัยนั้นโอ้โห นำศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ให้
Буакав Помпрамук одерживает победу и очень раздосадован
คนทั่วโลกได้เห็นครับว่ามันอันตรายแค่ ไหนครับนี่ครับ บัวขาวเป็นฝ่ายเอาชนะดาซาร์ไปนะครับในวันนั้นนะครับโอ้โห
Джабар Аскеров. Надеялся поквитаться, но толком не вышло. Хотя достойно сражался. Но Буакав, как всегда,